ใครมีความโสดเรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ต มาเจอที่ลูกทุ่งกรุงธน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่โก้ แหมวันนี้นะคะเสื้อสวยนะ เปิดหน้าหน่อยสิมาคุยกันหน่อยพูดจากันหน่อย
ไม่น่าหายไปไหนอะใครปิดไฟ
อยู่ทางนี้
อ้าวเหรอ
อ้าวอะไรยังไงอ่ะ
โอ้ย โอ้ ตกใจหมดเลย
นี่ตกลงว่าหน้าคุณหันไม่ถูกหรือว่าคุณใส่เสื้อกับด้านหรือว่าอะไรยังไงคะเนี่ยหืม
ใส่ถูกนะ
ใส่ถูกเหรอ
อืม
ยังไงอ่ะ นี่ต้องเป็นด้านหน้าสิทำไมเอาด้านหลังมาไว้ข้างหน้าล่ะคะ
ฮะ อ้าวเหรอ
คุณเอาด้านหลังมาไว้ด้านหน้านี่เป็นด้านหน้าที่ถูกต้องนะคะซึ่งด้านหน้าของคุณเนี่ย
อ่ะ
คือด้านนี้นะคะนี่เห็นไหมสวยนะคะแล้วก็ด้านหลัง
อ่ะแล้วคุณไม่หัน
ด้านหลัง
เนี่ยฮะ
นี่คือด้านหลัง
อ๋อ
สรุปว่าคุณใส่เสื้อกลับด้าน
ใครกลับด้าน
คุณ
นี่จะบอกให้ถึงจะด้านแบบนี้นะ
อือหือ
ด้านไหนก็ดูดีนะครับ
ด้านไหนก็ดูดีถูกนะคะเพราะว่าเสื้อเขาสวยจริงนะคะอ่ะต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการธนบุรีวาไรตี้นั่นเองนะคะช่วงนี้สนับสนุนโดยบริษัทคนธนบุรีจำกัดค่ะ
อ่า ครับผม โอ้โหบอกได้เลยว่าเป็นบริษัทอันดับหนึ่งในเรื่องของการทัวร์
ใช่แล้ว
เรื่องของการบริการนี่ประทับใจมาก
อืม
นะฮะแต่ที่ขึ้นชื่อมากนะฮะการทัวร์ของเราเนี่ยจะไม่เหมือนใคร
ค่ะ
นะฮะจะเป็นในส่วนของทัวร์ไหว้พระ9วัดในฝั่งธนนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ไหว้พระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดด้วย
จ้ะ
น้องยะจ๋าแต่ที่สุดยอดมากกว่านั้นไหว้มังกร3ส่วน
โอ้ยมังกรสามส่วน
3จังหวัด
แล้วไปกี่วัน
1วัน
โอ้โหเจ๋งอ่ะ
แต่ที่สุดยอดมากกว่านั้นครับ
มีเด็ดกว่านี้อีกเหรอ
ไหว้พระลอยน้ำ5พี่น้องครับผม
กี่จังหวัด
5ครับ
กี่วัน
1วัน
โอ้จัดได้ด้วยเหรอ
โอ้โหสุดยอดมากๆแล้วคุณนี่แบบว่าได้อะไรที่แบบเต็มๆจริงๆเต็มเม็ดเต็มหน่วยกับบริการการทัวร์ของบริษัทนี้จริงๆครับผม
เด็ดจริง นอกจากจะมีทัวร์แล้วนะคะบริษัทคนธนบุรีจำกัดของเรานะคะขอบอกเลยว่าเรามีคลื่นวิทยุนะคะถึง
ครับผม ฮะ อ่ะ
3คลื่นด้วยกัน
มีขึ้นอะไรมั่งอ่ะขึ้นหาย
ของคุณไม่มีคลื่นอยู่นี่
อ่ะ
อยู่นี่นะคะ
อยู่ตรงนี้นะคะ
นี่ไม่ต้องมาจิ้มเลยนิสัยไม่ดี3คลื่นของเรานะคะคลื่นแรกเลยคลื่นพี่ใหญ่ของเรานะคะ
ครับผม อ่ะ
88.75 ลูกทุ่งกรุงธนจุดรวมพลของคนลูกทุ่งนั่นเองนะคะซึ่งคลื่นนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าจ้าจ๋าจัดอยู่จ้า
ครับผม แล้วก็รวมไปถึงนี่ฮะใครที่ชอบฟังเพลงเก่าลูกกรุง
จ้ะ
แนะนำครับ
ไปขึ้น
ธนบุรีวาไรตี้
จ้ะความถี่
88.25 เมกะเฮิรตซ์นะครับเพลงเก่านี่จะถูกรวบรวมนะฮะให้คุณแบบว่าย้อนความทรงจำนะฮะตั้งแต่สมัยอดีตนะฮะ
จ้า อดีต
นั่นแหละนะครับผมไปฟังได้
อย่าบอกนะว่าคุณไปจัดอยู่
ใช่ครับผม
ช่างเหมาะกับหน้าตาและอายุของคุณเหลือเกิน
และนอกจากนั้นถ้าแบบว่า in trend ฟังคืนนี้รับรองว่าคุณไม่ตกท่อแน่นอน
จ้า ตกท่อ ไม่ต้องแก้ใช่ไหม
ตกเทรน
คือไม่เตรียมไหม ตกท่อ
นะฮะกับ Play FM นะฮะเพลงเพราะไม่ใช่เล่นคืนนี้ผมก็จัดดูด้วย
เพล จ้ะ 98.5 FM โอ้คุณจัดหลายคลื่นนะเนี่ย
คนดังฮะ
โอ้โห
จะดังในตอนที่คุณเปิดนี่แหละ
ถ้าไม่เปิด
ไม่ดัง
ไม่ดัง
นั่นแหละฮะผม
ฝากเอาไว้ด้วยกันละกันนะคะสำหรับคลื่นของเราเอาฝากเว็บไซต์นี้เอาไว้ด้วยกันละกันนะคะที่ www.khonthonburi.co.th นะคะถ้าเกิดว่าอยู่ไกลๆต่างจังหวัดคลิกเข้ามา
ครับผม ครับผม ครับผม
จะจูนหาความถี่ 88.75 88.25 หาไม่เจอสักทีนะคะเว็บนี้เลยรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ
ครับผม แต่พูดถึงบอกว่าวันนี้พิเศษจริงๆเห็นเราแต่งตัวหล่อแบบนี้
มีอะไรอ่ะ จ้ะ
เรามีหนุ่มหล่อมา
หนุ่มเชษฐ์ชัยชนะ
ไม่มีแพ้ครับ
ใช่ใช่เขาแต่งเขาตั้งชื่อนี้มาเนี่ยเพื่อที่จะเหมือนมันเป็นเคล็ดลับอะไรสักอย่างของเขาอะเป็นฉายาของเขาชัยชนะอะไรประมาณนี้
วันนี้ใครมาเป็นพิธีกรให้กับเรา
วันนี้เนี่ยน้องอ้อนเป็นคนที่พูดคุยกับคุณเชษฐ์ชัยชนะนั่นเองนะคะสาวอุบลกับลุงฟีโน่เคยฟังป่ะสาวอุบลวันนี้ต้องกินน้ำตา
ครับผม ต้องกิน น้ำตา
คนละเพลงกัน
ตลก
คนละเพลงกันเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสั้นๆสักครู่หนึ่งก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปฟังเพลงสาวอุบลในเวอร์ชั่นจริงๆของเขาสักทีหนึ่งนะคะหนุ่มเชษฐ์ชัยชนะนั่นเองค่ะ
ฮะ ครับผม ปิ้ว
มอไซค์มาพี่ เร็ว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 นี่นะนี่นะนี่ ดู
ใส่หมวกกลับด้าน
เร็ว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  ไปทำบุญ ไปไปไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีโปรแกรมทัวร์หลากหลาย พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทัวร์ทั่วไทยบริษัทคนธนบุรีจำกัดค่ะ เชิญค่ะ
เที่ยวสนุกสุขใจ สนใจโทร 02 801 3211 ถึง 14 ไป
กินเจเพียงหนึ่งมื้อหมื่นชีวิตรอดอยู่ไม่สูญสิ้น 14 ตุลาคม สมาทานศีลไหว้พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมสามปาง ร่วมพิธีกรรมณมูลนิธิอุบลรังสีจุฬามณี สักการะเจ้าแม่กวนอิมปางทิเบตปราบมารให้ลาภ ชมความงดงามวัดหนองหอยราชบุรี เจ้าแม่กวนอิมปางนั่งสมาธิองค์ใหญ่ที่สุดความศักดิ์สิทธิ์แห่งศรัทธา วัดศรีมหาโพธิ์เจ้าแม่กวนอิมปางประธาน บันดาลความสำเร็จนำมาสู่ตัวเองและครอบครัว สำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ สมาชิก 999 บาท บุคคลทั่วไป 1,200 บาท โทรศัพท์ 0 2801 3211 ถึง 14 อิ่มบุญอิ่มตาสำราญใจภายในวันเดียว เที่ยวไปกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมมิสเตอร์ไก่วันนี้เราจะมาดูซิว่าคนไทยอยากไปเที่ยวที่ไหนกัน
อยากไปสวิตเซอร์แลนด์อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่ออนเซ็นญี่ปุ่น
อยากไปวัดหนองหมี คุณรู้ไหมทัวร์ทั่วไทยรวมทุกสถานที่ไว้นี่เลย สวิตเซอร์แลนด์และออนเซ็นญี่ปุ่น ชวนไปสัมผัสธรรมชาติให้อาหารแกะที่ชินเนอรี่วินเทจฟาร์มชมโป่งยุบการยุบตัวจากธรรมชาติอาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่บ่อกลึงสักการะหลวงพ่อพระธาตุเจดีย์หลวงตกน้ำมัน บัตรราคา 1,600 บาท สอบถามข้อมูลการท่องเที่ยวโทร 02 801 3211 ถึง 14 สายด่วนโทร 086 788 5705 อาทิตย์ที่ 2 ธันวาคม แล้วจะรออะไรล่ะครับ
บริษัทคนธนบุรีจำกัด ผู้ถือใบอนุญาตประกอบการธุรกิจนำเที่ยวเลขที่ 12/01930 ขอนำทุกท่านร่วมเดินทางทัวร์ทั่วไทยกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด เที่ยวสนุกอิ่มบุญได้ภายในวันเดียว สักการะเทพมังกร3ส่วน 3 จังหวัดภายในวันเดียว ที่จะพาคุณเดินทางไปตามหาตำนานเทพเจ้ามังกรอันศักดิ์สิทธิ์ 3 จังหวัด จากกรุงเทพผ่านฉะเชิงเทราสิ้นสุดที่จันทบุรี กินลมชมวังฟังเสียงคลื่น เริงรื่น3,000นาม กับการเดินทางที่จะพาคุณไปยังสถานที่ที่รวบรวมความรัก ความหวังในสมัยรัชกาลที่ 6 กับพระราชนิเวศมฤคทายวัน อิ่มอร่อยจับจ่ายซื้อของที่ตลาดน้ำหัวหิน 3,000 นาม และปิดท้ายพักผ่อนในบรรยากาศสบายริมทะเลหัวหินที่หาดสวนสนประดิพัทธ์ สักการะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จพระพิฆเนศใหญ่ที่สุดในโลกสามปาง ปางยืน เทวสถานอุทยานพระพิฆเนศ ปางเสวยสุข ณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ปิดท้ายร่วมขอพรกับพระพิฆเนศปางนั่ง อุทยานพระพิฆเนศจังหวัดนครนายก ไหว้พระเข้าวัดดังฝั่งธนกับการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญต่างๆในประวัติศาสตร์สมัยกรุงธนบุรี ร่วมไหว้พระขอพร เสริมมงคลโชคลาภเพื่อเป็นแสงเทียนนำทางในการดำเนินชีวิตกับ9วัดดังฝั่งธนบุรี ทุกเส้นทางของการเดินทางกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีบริการรถบัสปรับอากาศทั้งขนาดกลาง และรถบัสปรับอากาศขนาดใหญ่ รวมไปถึงยังมีบริการรถตู้ปรับอากาศ VIP ทุกขนาด พร้อมทั้งยังมีประกันอุบัติเหตุให้สำหรับทุกที่นั่งอีกด้วย สนใจร่วมเดินทางท่องเที่ยวเป็นหมู่คณะ ติดต่อเรา บริษัทคนธนบุรีจำกัด หมายเลขโทรศัพท์ 028013211 ถึง 14
ช่วง ลูกทุ่งสานฝัน สนับสนุนโดยบริษัทคนธนบุรีจำกัดเด้อ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะในเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะยังคงอยู่กับอ้อนนะคะ บอกไว้ว่าเรามีศิลปินนะคะ หน้าใหม่มาแนะนำกันกับลูกทุ่งสานฝันของเรานะคะ นั่นก็คือขอต้อนรับคุณเชษฐ์ชัยชนะในเบรกนี้ด้วยสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
นะคะ
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับผม
นะคะ วันนี้เนี่ยมาต้องบอกว่ามาโปรโมทอัลบั้มล่าสุดเลยของตัวเองด้วย
ใช่ครับ อัลบั้มชุดแรกนะครับ
ชุดแรกในชีวิตเลย
ใช่ครับ
ชื่อชุดว่าอะไรคะ
ชื่ออัลบั้มเพื่อฝันนะครับ
เพื่อฝัน
ใช่ครับ
นะคะ คอนเซปต์ของอัลบั้มเป็นยังไงอะคะ
คอนเซปต์ก็คือเป็นความฝันที่ผมตั้งใจไว้หลายสิบปีก่อนนะครับ
อืม
ว่าสักวันหนึ่งเราต้องมีอัลบั้มเป็นของตัวเอง แล้วก็เราต้องเดินตามไอดอลของเรา
ก็คือไอมีคืออยากจะบอกว่ามีไอดอลในใจของเราอยู่แล้ว
มีไอดอลในใจ
คือใครเอ่ย
ก็อัศนีวสันต์แล้วก็เสกโลโซ
โอ้โฮพี่ป้อมอัศนีวสันต์เลยนะคะเป็น
ใช่ครับเป็นคนจังหวัดเดียวกัน
อ๋อนะคะ
ครับ ก็เลยเห็นน้าป้อมเล่นตามคอนเสิร์ตก็เลยมีความรู้สึกว่าเราก็เป็นศิลปินคนหนึ่งที่ถือว่ามีความตั้งใจครับ ก็อยากจะทำสุดความสามารถ ลองดูสักครั้งในชีวิตของเราครับ
อืม นะคะก็มีศิลปินรุ่นพี่เป็น idol ของเรานะคะแล้วเราก็เหมือนกับว่าเป็นแรงบันดาลใจนะคะแล้วก็
ใช่ครับ เป็นแรงบันดาลใจเป็นสิ่งแรกเลยครับที่
อือฮึ เป็นสิ่งแรก
ทำให้เราต้องทำอัลบั้มครับ
นะคะทำให้เราผลักดันความฝันของตัวเองให้เป็นจริงนะคะ
ใช่ใช่
ชุดแรกแล้วใช้เวลาทำนานหรือเปล่าคะอัลบัมชุดนี้
อัลบั้มชุดนี้ผมใช้เวลาประมาณปีหนึ่ง
1ปีเต็มๆเลย
ใช่ครับ
โอ้โฮก็คือมีทั้งหมดกี่เพลงคะ
10 เพลงครับ
10เพลงกับ1ปีเต็มในการทำ
ใช่ครับผม
นะคะถามก่อนว่าเพลงโปรโมตในตอนนี้เนี่ยเป็นเพลงอะไรเอ่ย
เพลงโปรโมทก็มีลืมฟีโน่และก็สาวอุบล
ลืมฟีโน่กับสาวอุบลอยากจะบอกว่า2เพลงนี้นะคะคุณผู้ชมเป็น2เพลงที่ฮิตมากๆเลยในลูกทุ่งกรุงธนของเรานะคะมีคนขอมาเยอะมากเลยทีเดียวนะเดี๋ยวให้พูดถึงเนื้อหาก่อนแล้วกันสาวอุบลเนื้อหาเป็นยังไงคะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ สาวอุบลเป็นเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับมีเพื่อนคนหนึ่ง
อืม
ที่เขาแอบรักสาวอุบลแล้วก็สาวอุบลเขาไปเรียนหนังสือต่อที่จังหวัดมหาสารคาม
อ๋อ
ก็เลยเขาอยากจะถามว่าตอนนี้สบายดีไหมเป็นอยู่ยังไงอะไรเงี้ยพี่คิดถึงนะอะไรเงี้ยก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาแบบคือเป็นการเขาเรียกว่าเป็นแนวคิดของคนคนหนึ่งผมก็เลยได้เอามาผสมผสานกับแนวลูกทุ่งนะครับก็ทำ
อื ม
เพลงนี้ออกมาครับชื่อเพลงสาวอุบลนะครับ
สาวอุบลนั่นเองนะคะ
ครับ
น่าจะถูกใจนะคะนอกจากสาวอุบลแล้วจะเป็นสาวท้องที่อื่นๆด้วยนะคะสาวกรุงเทพสาวเชียงใหม่เชียงราย
ได้ครับ บางที ผมไปร้องต่างจังหวัดอย่างจังหวัดสกลนครผมก็ร้องเป็นสาวสกลนะ
ค่ะ อาสาวสกลก็คือเปลี่ยนชื่อจังหวัดเท่านั้นเองใช่ไหม
ก็เป็น เปลี่ยนเนื้อ <laughs> ใช่ครับอย่างแค่ชื่อจังหวัด
อืมนะคะ
อย่างไป เขาเรียกอุดร
ค่ะ
ก็ร้องเป็นสาวอุดรไปเลย
สาวอุดรไปเลย
ครับก็ขึ้นคอนเสิร์ตมา
คือ 76 จังหวัดนี่ก็ทั้งได้ทั้งทุกจังหวัดเลยใช่ไหม
ทั้งสกลทั้งอุดร คือไปได้ทั้งหมดครับแต่คือผมยังถือว่าเป็นศิลปินกลุ่มเล็กๆครับแต่ยังเดินทางไม่หยุด
อืม
เดินไปช้าๆเหมือนกับเขาเรียกว่าเต่าเนาะ
ช้าแต่ชัวร์
บางคน บางคนอาจจะเดินเร็วเหมือนกระต่าย
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะ ขี้เกียจอาจจะแวะพักบ้างแล้วก็นอนหลับสบายแต่ผมไม่ฮะ ผมก็เดินทางอย่างต่อเนื่องตลอด
อืมเราก็เดินตลอด
ใช่ครับเข้าหาตามคลื่นวิทยุบ้างแล้วก็ มีแฟนเพลงหน้าใหม่เข้ามาหาทางเฟซบ้างนะครับ
ในเฟซบุ๊กด้วยนะคะเดี๋ยวนี้ก็มีช่องทางมากมายให้เราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นด้วยนะคะอะเมื่อสักครู่ที่เห็นบอกว่าเพลงสาวอุบลนี่ได้ไอเดียหรือว่าได้แนวคิดเพลงนี้มาจากใครนะคะเห็นบอกว่า
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ มาจากเพื่อนคนหนึ่งที่แอบรักสาวอุบลครับ
อ๋อมาจากเพื่อน อ๋ออันนี้คือประสบการณ์จริงของเพื่อนเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็คือเขามาเล่าชีวิตเรื่องชีวิตส่วนตัวให้เราฟัง
ใช่ครับ
แสดงว่าเราก็เป็นเขาเรียกว่ามีส่วนช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาให้เพื่อนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือ ตอนแรกก็ ผมอยาก คืออยากได้แนวเพลงประมาณเนี้ยแบบไม่ซ้ำใครอ่ะ
ค่ะ
เอาเพลงประมาณว่าคิดถึงสาวสักคนหนึ่ง เอาความรู้สึกของคนคนหนึ่งอาจจะเป็นเพื่อนเราก็ได้
ค่ะ
ลองมาทำดู แล้วก็ลองปล่อยตามคลื่นวิทยุแล้วก็เล่นให้กับแฟนเพลงฟังดูแฟนเพลงชอบ
อ๋อ
ชอบก็เลยตัดสินใจว่าเออทำสาวอุบล
ค่ะ
เพราะว่าสาวจังหวัดอื่นก็เยอะแล้ว
อืม
ลองสาวอุบลดูเพราะว่ามีคนแอบรักสาวอุบลเยอะ
ใช่
เพราะว่าได้ยินเขาบอกว่าสาวอุบลน่ารักก็จริงครับจริง
สาวอุบลสวย <chuckles> อืม จริงใช่ไหม
อันนี้ยอมรับ
แล้วโดยส่วนตัวคุณเชษฐ์เป็นคนที่ไหนคะ
ผมเป็นคน จังหวัดเลย
จังหวัดเลย
ครับ
อืมนะคะก็เป็นคนอีสานนั่นเอง
เป็นคนอีสาน
เป็นคนอีสานนะคะ
100%
100%เลยทีเดียวนะคะอะเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ
ครับ
อัลบั้มชุดนี้เนี่ยแนวดนตรีแนวเพลงดีกว่าเป็นสไตล์ไหนเอ่ย
ถ้าจะบอกแนวสไตล์เพลงก็จะเป็นร็อกเพื่อชีวิตผสมลูกทุ่งครับ
เป็นลูกทุ่งร็อกเพื่อชีวิตประมาณนี้
ครับ คือ ไอเดียของผมนี่มาจาก
ค่ะ
เขาเรียกว่าสไตล์การเล่นแบบเสกโลโซ
อื
แต่ผมจะไม่ตามสไตล์ของพี่เสก
ม คือจะไม่ก๊อปมา
จะไม่ก๊อปมาคือเรายึดแค่เป็นไอดอลของเราแค่นั้นเอง
เป็นกลิ่นอายแค่นั้นใช่ไหม
ใช่ครับ คือเขาทั้งเล่นเองร้องเองแต่งเองถูกไหมครับแล้วผมก็เลยตาม
ค่ะ
แบบอย่างก็คือผมเล่นด้วยผมร้องด้วย
อืม
แล้วก็แต่งเองด้วยบางเพลง
คือก็คือมีส่วนร่วมในอัลบั้มชุดนี้
ใช่ครับ
คือเกือบ100%หรือเปล่าเอ่ย
คือประมาณ 90% ครับ
90%เลยทีเดียวก็คือ
ใช่ครับอัลบั้มนี้
แต่งเนื้อร้องเองหรือเปล่าคะ
ด้วยครับ
ทำนอง
เรียบเรียงเอง
เรียบเรียงเองเลยดนตรี
ครับ ดนตรีแล้วก็จะมีบางบทเพลงที่ ถือว่าเป็นอาจารย์ผมก็ เขาเป็นโปรดิวเซอร์ในของอาสยามด้วย
อืม
อาจจะไม่เอ่ยชื่อในนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ ก็คือเป็นหนึ่งในสมาชิกของวงบ่าววีครับ
อ๋อหนึ่งในสมาชิกของวงบ่าววี
ใช่ครับเป็นที่ปรึกษาให้ผมด้วย
อ๋อเป็นที่ปรึกษาด้วยนะคะก็คือมีส่วนร่วมในอัลบั้มชุดนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ ใช้เวลาทำ1ปีเต็มๆเนี่ยความยากง่ายอยู่ตรงไหนคะ
ความยากอยู่ที่ แนวไอเดียครับ
แนวไอเดีย
ครับเราจะสร้างสรรค์ผลงาน
อือฮึ
ให้แฟนเพลงชื่นชอบได้ยังไง เราก็ต้องมานั่งคิดกันแล้วก็เอาประสบการณ์ทั้งหมดที่ผมเคยเล่นดนตรีนะ ผมก็พยายาม ฟังแนวเพลงหลายๆแนวเพลงทั้งสากลเพื่อชีวิตลูกทุ่งหมอลำอะไรทุกอย่าง
อืม
แล้วผมมานั่งคิดว่าเพลงแนวไหน ที่จะทำให้คนฟังฟังได้นาน
ค่ะ
ผมก็มานั่งคิดว่าสรุปกันว่า เป็นแนวเพลง ลูกทุ่งเพื่อชีวิตนี่แหละที่อยู่ได้นานเพราะผสมผสานกับความเป็นไทยด้วย ครับอยู่ได้นาน
อืมนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็น
ใช่ครับ
แนวดนตรีนะคะที่มาจากความเป็นตัวตนของเราเองด้วยนะคะเอาเป็นว่าเรื่องราวยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเอาเป็นในช่วงหน้านะคะเรายังจะมาเจาะลึกถึงผลงานเพลงอื่นๆของคุณเชษฐ์ชัยชนะด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงชีวิตส่วนตัวกันด้วยเอาเป็นว่าตอนนี้เบรกกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ใช่ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ฮัลโหลเจาะเจาะฮัลโหลเจาะเจาะ อ่ะเอารถ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้มานั่งมองมาให้กำลังใจขอรายงานตัวผมเป็นนักร้องหัดไม่สิมาแห่นไม่ขับกล่อมใจทุกทานขอกล่อมใจทุกทานขอฝากตัวไว้อยู่ในอ้อมใจตั้งแต่จับไม่มาเพิ่งได้ออกงานถ้าเสียงบ่มวนอย่าเพิ่งเฝ้ารำคาญไพ่เต้นอาหารสิขอบคุณหลายๆขอขอบคุณหลายๆขอเสียงแน่ครับ เอาตบมือแน่ครับ กรีดแน่ครับ ให้มันสะเทือนถึงใจ มันบอกครับ ถึกใจเด็กแนว บอกครับ มวนบอกครับ จังแม่นมันประทับใจ ขอขอบคุณกำลังใจที่ดีโอกาสหน้ามีคงได้พอกันไหมขอบคุณหลายเด้อสำหรับพวงมาลัยขอให้ท่านได้สำบายดีมีแหงเด้อสำบายดีมีแห ง ขอบคุณครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ โอ้ย มีแหงแท้เด ขอเสียงวัยรุ่นนะครับ เอาตบมือนะครับ เอาคนโสดส่งเสียงนั่นแล้ว วู้ เยี่ยม มันบ่ครับ เอาอีกจากเพลงบ่ครับ มวนบ่ครับ จังแม่นมันประทับใจ ขอขอบคุณกำลังใจที่ดี โอกาสหน้ามีคงได้พอกันไหม ขอบคุณหลายเด้อสำหรับพวงมาลัยขอให้ท่านได้สำบายดีมีแหงเด้อสำบายดีมีแหง อ้าวยาวสละละ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอเสียงนะครับ เอาตบมือนะครับ กรีดนะครับ ให้มันสะเทือนถึงใจ มันบอกครับ
กินเจเพียงหนึ่งมื้อหมื่นชีวิตรอดอยู่ไม่สูญสิ้น 14 ตุลาคม สมาทานศีลไหว้พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมสามปาง ร่วมพิธีกรรมณมูลนิธิอุบลรังสีจุฬามณี สักการะเจ้าแม่กวนอิมปางทิเบตปราบมารให้ลาภ ชมความงดงามวัดหนองหอยราชบุรี เจ้าแม่กวนอิมปางนั่งสมาธิองค์ใหญ่ที่สุดความศักดิ์สิทธิ์แห่งศรัทธา วัดศรีมหาโพธิ์เจ้าแม่กวนอิมปางประธาน บันดาลความสำเร็จนำมาสู่ตัวเองและครอบครัว สำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ สมาชิก 999 บาท บุคคลทั่วไป 1,200 บาท โทรศัพท์ 0 2801 3211 14 อิ่มบุญอิ่มตาสำราญใจภายในวันเดียว เที่ยวไปกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด